พวกเขาจบทัวร์นาเมนต์นี้ครับด้วยการชนะ 2 นัด แล้วก็แพ้อีก 2 นัด แต่เป็นการแพ้ที่สู้ได้กับทีมอย่างอินโดนีเซียแพ้ไป1-2นะแล้วก็แพ้ทีมชาติไทยไป1-3ครับแล้วก็บางครั้งเนี่ยเขาอาจจะต้องจัดตัวหรือว่าทำงานผ่านการใช้โทรศัพท์มือถือผ่านการใช้โลกออนไลน์แทนการเดินทางมาที่กัมพูชาจริงๆโดยช่วงเวลาแรกๆเนี่ยเขาก็ถูกแซวครับว่าเป็นเฮดโค้ชทิปครับหลายต่อหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเฮ้ยแล้วฮอนดะเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเป็นจอมทัพของซามูไรบลูทีมชาติญี่ปุ่นและอยู่ดีๆมาคุมทีมชาติกัมพูชาได้อย่างไรวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องฮะของเขาฮะ
Main Stand Stories Beyond บอลไทย เรื่องสุดล้ำฉบับฟุตบอลไทย by จอห์นขจรยศโชคธนเศรษฐ์
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Beyond บอลไทยเรื่องสุดล้ำฉบับฟุตบอลไทยนะครับทาง YouTube ของ Mainstand Thailand ครับกับผมจอห์นขจรยศโชคธนเศรษฐ์ครับล่าสุดครับทีมชาติไทยเนี่ยในตอนที่ผมอ่านเนี่ยผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะฮะของศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน 2022 นะครับหรือว่า AFF Mitsubishi Electric Cup 2022 ครับโดยเกมสุดท้ายเนี่ยทีมชาติไทยครับเตะที่สนามธรรมศาสตร์สเตเดียมเอาชนะกัมพูชาไปได้3-1ครับนอกเหนือจากชัยชนะของทีมชาติไทยนอกเหนือจาก3แต้มของทีมชาติไทยแล้วเนี่ยทีมเยือนครับผู้แพ้ในวันนั้นครับทีมชาติกัมพูชาก็ได้รับการชื่นชมอย่างมากครับโดยเฉพาะเฮดโค้ชของพวกเขาครับเคสุเกะฮอนดะเคสุเกะฮอนดะเนี่ยเป็นอดีตกองกลางจอมเทคนิคครับเก่งมากๆเลยฮะของทีมชาติญี่ปุ่นปัจจุบันเขาอายุเพียงแค่36ปีครับแล้วก็มาเป็นโค้ชของทีมชาติกัมพูชาแล้วก็อยู่กับกัมพูชาเนี่ยตั้งแต่ตอนที่เขายังไม่แขวนสตั๊ดครับแล้วก็ทำทีมชาติกัมพูชาตั้งแต่ชุดอายุน้อยๆครับจนปัจจุบันก็มาปักหลักกับทีมชุดใหญ่แล้วก็สร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับโดยทัวร์นาเมนต์ล่าสุดครับในศึก AFF เนี่ยกัมพูชาถือว่าสร้างเซอร์ไพรส์เยอะมากๆครับพวกเขามีรูปแบบการเล่นที่ชัดเจนครับมีคอนเซปต์การเล่นคล้ายๆกับทีมรองในศึกฟุตบอลโลก 2022 ที่ผ่านมาครับมีการตั้งรับอย่างรัดกุมมีการ pressing นะฮะเพื่อแย่งบอลมาแล้วก็มีการ transition ก็คือการเปลี่ยนจากรับเป็นรุกให้เร็วครับเพียง 2-3 จังหวะคุณก็ต้องจบให้ได้เข้าไม่เข้าไม่รู้แหละยังไงก็ต้องจบให้ได้เราจะได้เห็นครับฮอนดาเนี่ยเขาดูมีความสุขกับการเล่นฟุตบอลของทีมชาติกัมพูชาในเกมที่เจอกับไทยมากๆครับมีการปรบมือให้กำลังใจลูกทีมหลายต่อหลายครั้งครับเพราะว่ามีการขึ้นเกมสวนกลับมานะฮะแล้วก็มีโอกาสที่จะขึ้นนำทีมชาติไทยก่อนที่จะไปโดนลูกจุดโทษด้วยแล้วก็มีแนวทางเนี่ยการเล่นค่อนข้างชัดเจนครับนอกจากเรื่องของ transition นอกจากเรื่องของ pressing เนี่ยในตอนที่มีการขึ้นเกมจากแนวรับครับเราจะได้เห็นกัมพูชาครับไม่เตะโฉงชางไม่เตะมั่วไม่เตะไกล ไม่เตะแรงครับขึ้นเกมอย่างเป็นระบบแล้วก็พยายามแกะ pressing ของทีมชาติไทยครับที่ไป pressing แดนบนพวกเขาแกะ pressing ก่อนที่จะผ่านมาถึงแดนสุดท้ายของทีมชาติไทยได้หลายต่อหลายครั้งด้วยโอ้โห ได้รับการชื่นชมอย่างมากครับพวกเขาจบทัวร์นาเมนต์นี้ครับด้วยการชนะ2นัดแล้วก็แพ้อีก2นัดแต่เป็นการแพ้ที่สู้ได้กับทีมอย่างอินโดนีเซียแพ้ไป1-2นะแล้วก็แพ้ทีมชาติไทยไป1-3ครับเป็นครั้งแรกนะครับที่กัมพูชาเนี่ยยิงได้ถึง2หลักนะฮะแล้วก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ยิงได้ทุกเกมครับในทัวร์นาเมนต์ที่มีรอบแรกเนี่ยมี4เกมยิงได้ทุกเกมครับและนอกจากนี้ครับการเสียประตูของพวกเขานั้นยังเสียน้อยที่สุดนะฮะเสียไป8ประตูครับจากทั้งหมด4เกมค่าเฉลี่ยต่อเกมเนี่ยคือเสีย2ประตูครับซึ่งน้อยที่สุดครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยกัมพูชาเนี่ยก็ต้องเรียกได้ว่าเป็นสมันน้อยเลยนะครับของภูมิภาคนี้ยังไงก็โดนถล่มเละครับแต่ครั้งนี้ครับพวกเขาเสียน้อยยิงได้เยอะเก็บได้6คะแนนมากที่สุดเก็บชัยชนะได้มากที่สุดครับเรียกได้ว่าเป็นประวัติศาสตร์แม้ว่าจะไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้แต่ก็จบในอันดับที่3แล้วก็ได้ลุ้นเข้าสู่รอบตัดเชือกจนถึงนัดสุดท้ายนี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่กัมพูชาเนี่ยลุ้นเข้ารอบตัดเชือกนัดสุดท้ายนะครับทั้งหมดทั้งมวลที่ผมเล่ามาครับแน่นอนว่าคนก็ต้องไปมองที่เฮดโค้ชครับซึ่งเป็นชาวญี่ปุ่นนั่นก็คือเคสุเกะฮอนดะอย่างที่ผมบอกไปหลายต่อหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเอ๊ะแล้วฮอนดะเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเป็นจอมทัพของซามูไรบลูทีมชาติญี่ปุ่นและอยู่ดีๆมาคุมทีมชาติกัมพูชาได้อย่างไรวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องฮะของเขาฮะสำหรับเคสุเกะฮอนดะครับย้อนกลับไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนในปี 2015 ครับหรือว่าประมาณสัก 7 ปีกว่าที่แล้วเขาได้เดินทางมาพร้อมกับทีมชาติญี่ปุ่นครับมาแข่งขันฟุตบอลโลก 2018 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่ 2 ครับเกมวันนั้นเนี่ยทีมชาติญี่ปุ่นบุกมาเอาชนะกัมพูชาได้2-0 โดยฮอนดะเนี่ยเดินทางมาพร้อมกับทีมชาติญี่ปุ่นครับเขาไม่ได้มากัมพูชาบ่อยขนาดนั้นนะฮะแล้วก็มาแข่งขันที่กัมพูชาเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับแล้วก็มีความประทับใจครับแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยประเทศนี้เนี่ยมีคนที่ชื่นชอบฟุตบอลครับแล้วก็อยากจะเข้ามาพัฒนาฟุตบอลให้กับกัมพูชาหลังจากนั้นครับในช่วงปี 2016 ครับสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศกัมพูชาก็ได้เชิญเคสุเกะฮอนดะครับซึ่งยังเล่นฟุตบอลระดับอาชีพอยู่กับสโมสรเอซีมิลานในศึกกันโชเซเรียอาอิตาลีนะฮะได้เชิญมาที่ประเทศกัมพูชาครับแล้วก็มีการพูดคุยกับผู้บริหารของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศกัมพูชาครับฮอนดะก็คุยกันแล้วก็ทุกอย่างมันคลิกครับฮอนดะเองก็เป็นคนที่เติบโตมาจากครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวยนะครับแล้วก็ ต้องมีการปากกัดตีนถีบในการที่จะเล่นฟุตบอลครับสู้ค่อนข้างเยอะกว่าจะมาถึงในยุคที่เขาเนี่ยได้เล่นในยุโรปเพราะฉะนั้นการที่มาเห็นกัมพูชาเนี่ยมีความอยากที่จะพัฒนาตัวเองแต่ว่าก็ยังถือว่ายังไม่มีโค้ชที่ดียังไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือก็อยากจะเข้ามาช่วยฮะฮอนด้าก็มีการพูดคุยครับกับทางผู้บริหารของสมาคมแล้วก็คลิกกันครับผู้บริหารของสมาคมก็ไม่เป็นไรคุณยังเล่นฟุตบอลอาชีพอยู่ก็คุณก็เล่นไปนะครับแต่ว่าแนวทางเนี่ยก็ให้ฮอนด้าเต็มที่เลยฮะอิสระเต็มที่กับการที่ฮอนด้าเนี่ยก็มีการเขียนแผนมีแนวทางที่จะปั้น วงการฟุตบอลของกัมพูชาอย่างไรหลังจากนั้นครับฮอนด้าก็เล่นฟุตบอลกับเอซีมิลานแล้วก็โยกย้ายไปในหลายต่อหลายประเทศนะฮะและก็ยังทำงานครับกับทางสมาคมฟุตบอลแห่งกัมพูชาซึ่งฮอนด้าเนี่ยในช่วงท้ายก่อนที่เขาจะแขวนสตั๊ดเนี่ยเขาเล่นฟุตบอลอาชีพกับหลายประเทศมากๆนะฮะไล่จากอิตาลีไปที่เม็กซิโกก็มีออสเตรเลียเนเธอร์แลนด์บราซิลอาเซอร์ไบจานและก็ลิทัวเนียครับซึ่งตลอดเวลาที่เขาเล่นฟุตบอลอาชีพกับหลายประเทศที่ผมบอกไปเนี่ยเขาก็มีการทำงานในฐานะที่เป็นผู้จัดการทีมของทีมชาติกัมพูชาด้วยโดยตั้งใจที่จะวางแนวทางครับพัฒนาวงการฟุตบอลกัมพูชาเนี่ยเป็นทั้งระบบไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เด็กเล็กครับ แล้วก็มาเป็นระดับดาวรุ่งอยู่ใน Academy รวมไปถึงระดับชุดใหญ่ครับซึ่งในเวลานั้นครับประมาณสักปี 2018 เนี่ยฮอนด้าก็เริ่มเข้ามาทำงานที่เป็นเต็มตัวมากขึ้นฮอนด้าในช่วงเวลานั้นก็มีหัวโขนแล้วฮะมีตำแหน่งแล้วก็คือเป็นผู้จัดการทีมครับซึ่งในช่วงเวลานั้นเนี่ยเขาก็ยังเล่นฟุตบอลอยู่อย่างที่ผมบอกไปครับมันหลายประเทศมากแล้วก็โอ้โห ต้องเดินทางยุโรปอเมริกาใต้มาที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้มันไม่ใช่การเดินทางที่ชั่วโมง2ชั่วโมงจะถึงนะฮะมันเสียเวลาแล้วมันต้องใช้เวลานานครับบางทีเนี่ยเขาต้องใช้วิธีการสั่งงานหรือว่าการดูงานเนี่ยจากต่างประเทศนะครับจากยุโรปจากอเมริกาใต้ที่เขาเล่นฟุตบอลแล้วก็ดูงานที่กัมพูชาด้วยโดยสั่งงานลูกน้องสั่งงานคนที่เป็นทีมงานนะฮะแล้วก็บางครั้งเนี่ยเขาอาจจะต้องจัดตัวหรือว่าทำงานผ่านการใช้โทรศัพท์มือถือผ่านการใช้โลกออนไลน์แทนการเดินทางมาที่กัมพูชาจริงๆโดยช่วงเวลาแรกๆเนี่ยเขาก็ถูกแซวครับว่าเป็นเฮดโค้ชทิปครับโอ้โหสื่อก็ชอบไปแซวว่าทีมชาติกัมพูชาที่มีฮอนดะแต่พอลงแข่งขันจริงกลับไม่มีฮอนดะอยู่ข้างสนามอะไรประมาณอย่างนี้นะครับจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยฮอนดะเองก็ต้องแขวนสตั๊ดครับมันเป็นเรื่องปกติของฟุตบอลครับพอคุณอายุเยอะขึ้นคุณทำงานได้ มีประสิทธิภาพที่น้อยลงนะครับเพราะว่าเป็นอาชีพที่ต้องใช้พลังงานต้องใช้พละกำลัง แล้วก็คุณก็อยากที่จะเติบโตขึ้นมาพอเลิกเล่นก็อยากเป็นสาย manage ฮอนดะก็มาทำงานเป็นเฮดโค้ชแล้วก็ทำงานอย่างเต็มตัวกับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศกัมพูชาครับและล่าสุดก็อย่างที่เห็นครับกัมพูชาที่เล่นกับทีมชาติไทยสู้ได้อย่างสนุกมากๆมีแบบแผนการเล่นและตลอดประมาณสักปี 2018 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันครับเรียกได้ว่าฮอนดาเนี่ยเข้ามาสร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการฟุตบอลกัมพูชาเยอะมากๆไล่เลียงไปเลยฮะตั้งแต่ปี 2018 เนี่ยพวกเขาเอาชนะสปป.ลาวได้3-1นะครับในศึกฟุตบอล AffSuzukicup 2018 ซึ่งนั่นคือเกมชัยชนะเกมแรกในรอบ 16 ปีเต็มครับของทีมชาติกัมพูชาในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนครับหลังจากนั้นครับในปี 2019 ในศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกครับฮอนด้าก็กล้าที่จะตัดซูเปอร์สตาร์นะครับ3ซูเปอร์สตาร์ของทีมชาติกัมพูชาครับใน World Cup Qualify ในครั้งล่าสุดเนี่ยแหละฮะ3ซูเปอร์สตาร์ที่ถูกตัดเนี่ยมีทั้งจันวัฒนาการนี่ก็เป็นกองหน้าระดับตำนานเลยแล้วก็มีประมุนีอุดมครับแล้วก็จันทาบินเทลี่นี่คือ3นักเตะที่ถูกตัดในช่วงเวลานั้นเพราะว่าเขาต้องการที่จะให้นักเตะ ชุดใหม่ๆครับได้ชิมลางแล้วก็อยากจะสร้างทีมดาวรุ่งขึ้นมาเพราะว่ากัมพูชาเนี่ยเขาต้องการที่จะสร้างแต่อายุ 20-21 นะในเวลานั้นนะประมาณสัก3ปี4ปีที่แล้วเนี่ยเขาสร้างประมาณสัก 20-21 ครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เขาจะมาใช้ครับในปีนี้แหละฮะเขาจะมาใช้ในศึกฟุตบอลชายในมหกรรมกีฬาซีเกมส์ 2023 ที่กัมพูชาเนี่ยเป็นเจ้าภาพครับนอกจากนี้ครับในซีเกม 2019 แม้ว่า Honda จะไม่ได้คุมข้างสนามนะฮะแต่กัมพูชาในช่วงเวลาหลังจากที่ Honda เข้ามาวางรากฐานพวกเขาผ่านก็ถึงรอบรองชนะเลิศในศึกฟุตบอลชายในมหกรรมกีฬาซีเกมส์ 2019 ที่ประเทศฟิลิปปินส์เป็นครั้งแรกครับโดยในเกมสุดท้ายของรอบแรกเนี่ยเอาชนะมาเลเซียมาได้3-1 ด้วยนะฮะแล้วก็ช่วงเวลาในปีเดียวกันครับพวกเขาเล่นรอบคัดเลือกศึก U19 ชิงแชมป์เอเชียครับแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายได้สำเร็จครับโดยในรอบคัดเลือกเนี่ยถ้าจำกันได้ครับมีทีมชาติไทยอยู่ในกลุ่มเดียวกันไปเล่นที่กัมพูชาเนี่ยแหละฮะภายใต้โค้ชละอิสระศรีทะโลครับกัมพูชาเอาชนะไทยได้นะครับในทัวร์นาเมนต์นั้น2-1 แล้วก็มีแต้มเพียงพอที่จะผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายครับเป็นครั้งแรกเลยนะฮะในรอบ 46 ปีเต็มครับที่กัมพูชาผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของศึกฟุตบอล U19 ชิงแชมป์เอเชียได้แต่น่าเสียดายครับในรอบสุดท้ายเมื่อปี 2020 เนี่ยถูก cancel ครับถูกยกเลิกการแข่งขันเพราะว่าการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นั่นเองนอกจากนี้ครับในเวลาต่อมาในศึกฟุตบอลชายในมหกรรมกีฬาซีเกมส์ 2021 ซึ่งมาแข่งขันเมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2022 ที่ผ่านมาทีมชาติกัมพูชาก็มีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมครับพวกเขาเนี่ยเริ่มต้นถล่มสปป.ลาวได้4-1ครับแล้วก็มีเกมที่เสมอกับมาเลเซีย2-2ซึ่งสามารถนำเสือเหลืองมาเลได้2ครั้ง2คราเลยนะฮะแม้ว่าสุดท้ายจะตกรอบแต่ก็เห็นได้ชัดครับว่าลูกทีมของฮอนดาอันนั้นเขามาคุมเองเลยนะถ้าจำกันได้มีเจอกับทีมชาติไทยด้วยผมไม่อยู่ในสนามด้วยนะครับที่เวียดนามในเกมวันที่ทีมชาติไทยเอาชนะกัมพูชาได้ที่มีฮอนดาคุมจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าแนวทางการเล่นของฮอนดาเวลาที่มีเขายืนคุมข้างสนามเนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนตั้งแต่ตอนนั้น ซึ่งหลังจากตอนนั้นเนี่ยเขาก็ย้ายไปดูแลทีมชาติชุดใหญ่ครับแล้วก็เอานักเตะที่อยู่ในซีเกมส์ 2021 เนี่ยเอามาเล่นกับทีมชุดใหญ่ด้วยแล้วก็เตรียมทีมครับแล้วก็มาแข่งขัน AFF 2022 ในช่วงปลายปีแล้วก็ตอนนี้ก็แม้จะตกรอบแล้วแต่อย่างที่บอกครับพวกเขาสร้างสถิติมากมายครับยิงได้เยอะที่สุด10 ประตูครับไม่เคยยิงได้ถึง2หลักมาก่อนเลยในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรอบสุดท้ายไม่เคยชนะ2นัดก็สามารถชนะนะฮะชนะทั้งฟิลิปปินส์แล้วก็ชนะบรูไนครับในรอบแรกนะฮะแล้วก็แพ้ทีมชาติไทยกับแพ้ทีมชาติอินโดนีเซียแบบยิงประตูได้4เกมที่ลงสนามในรอบแรกเนี่ยเขายิงได้ทุกนัดนะฮะเป็นครั้งแรกแล้วก็เก็บได้มากที่สุดครับไม่เคยเก็บแต้มได้ถึง6คะแนนครั้งนี้พวกเขาทำได้ครับนอกจากนี้ยังเป็นครั้งแรกด้วยที่ลุ้นผ่านเข้าถึงรอบรองชนะเลิศจนถึงนัดสุดท้ายครับก่อนหน้านี้ก่อนนัดสุดท้ายเนี่ยตกรอบครับรู้ผลไปหมดแล้วฮะว่าตัวเองนั้นต้องตกรอบเล่นนัดสุดท้ายคือแบบว่าเล่นแบบตกรอบแน่นอนแต่ครั้งนี้ครับเขามีสิทธิ์ที่จะเข้ารอบครับโอ้โหถ้าวันนั้นเนี่ยชนะทีมชาติไทยนี่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะเล่นได้ดีขนาดนั้นซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันคือการพัฒนาอย่างแท้จริงครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการเล่นแล้วไม่ว่าจะเป็นทัศนคติในการเล่นวินัยในการเล่นไม่มีวิ่งมั่วไม่มีเตะทิ้งไม่มีเล่นโฉงชางใจเย็นครับแล้วก็เล่นแบบมีวินัยเล่นแบบทีมที่เป็นรองกัมพูชามีแนวทางที่เป็นแบบนั้นจริงๆครับแล้วคนที่ทำให้กัมพูชามีแนวทางชัดเจนขนาดนี้ ก็เป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจากเคสุเกะฮอนดะอดีตกองกลางทีมชาติญี่ปุ่นครับที่ตอนนี้มาดูแลทีมชาติกัมพูชาและเราก็เชื่อครับว่าถ้ากัมพูชายังอยู่ในมือของฮอนดะอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับหนุ่มที่ยังเป็นหนุ่มไฟแรงอยู่นะครับอายุเพียงแค่36ปีฮอนดะอาจจะพากัมพูชาไปอยู่ในระดับที่พวกเราไม่เคยเห็นมาก่อนก็เป็นไปได้นะครับยังไงก็ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับฮอนดะด้วยนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ผมว่าแฟนบอลชาวไทยน่าจะรู้จักกันดีนะครับสำหรับเพลย์เมคเกอร์จอมเทคนิคคนนี้ครับเคสุเกะฮอนดะนี่คือเรื่องราวของเขาครับที่ผมนำมาฝากทุกท่านให้ได้ฟังกันในวันนี้นะครับทาง Beyond บอลไทยเรื่องสุดล้ำฉบับฟุตบอลไทยนะครับทาง YouTube ของ Mainstand Thailand ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ Beyond บอลไทยนะครับในทุกๆเวอร์ชั่นเรามีทั้งไลฟ์เรามีทั้งพอดแคสต์แบบนี้นะครับฟังกันง่ายๆแล้วก็รวมไปถึงมีเป็นแบบ talk ด้วยเราจะไป interview สัมภาษณ์กับระดับบิ๊กๆนะครับในวงการฟุตบอลไทยยังไงก็ติดตามกันนะครับ Beyond บอลไทยวันนี้ผมจอห์นขจรยศโชคธนเศรษฐ์ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ